ก็ชัวไปสยายยายยา้วโอ้โหมดจวดท้าไทยไปสามสี่รอบก็ได้เ้ยเบื้องน้าเะครับต่อเชิญทำงาน ฟังแล้วหลากมากงานชูชูครับตัวไหลเทอนทันลง่บียรเโอเลยยังดันครับยังดันพ่อรอเลยพี่ไฟยังไหลยังดันนะครับผมโปรดฟังเอ่อรอฟังเวลาทุท่ายนะครับผม สมามร้อยเก้าสิบเดสา้ยสี้สสามร้อยสี่สิบคะแนนนะครับสำหาร,สรับโจโฉนะครับผม